ครับเมื่อลักษณะของการศึกษางานศิลปกรรมสุโขทัยนะครับเราจะพบว่ามีหลากหลายทั้งงานสถาปัตยกรรมประติมากรรมงานประณีตศิลป์ต่างๆสิ่งหนึ่งซึ่งปรากฏอยู่ในวัดมหาธาตุแห่งนี้คืองานสถาปัตยกรรมซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางและเป็นลักษณะสัญลักษณ์ของความเป็นเมืองสุโขทัยนั่นก็คือองค์พระเจดีย์ประธานของวัดมหาธาตุแห่งนี้ซึ่งเป็นลักษณะที่เราเรียกกันอยู่ในทุกวันนี้ว่าทรงพุ่มข้าวบิณฑ์หลายท่านจะเรียกว่าทรงดอกบัวตูมในความหมายที่แท้จริงของคำว่าพุ่มข้าวบิณฑ์นั้นมาจากคำว่าบินทะหรือบิณฑบาตนะครับซึ่งแปลว่าก้อนข้าวฉะนั้นลักษณะของพุ่มข้าวบิณฑ์ก็เปรียบดังว่าตัวองค์เจดีย์นั้นเหมือนกับเป็นก้อนข้าวที่มีการบีบออกมานะครับแต่เนื่องจากว่าลักษณะมีความคล้ายกับดอกบัวตูมจึงได้มีการเรียกของคนท้องถิ่นหรือคนไทยที่เห็นเป็นลักษณะโดยทั่วไปว่าเหมือนกับดอกบัวตูมก็เปรียบได้ดังดอกบัวนะครับที่พร้อมจะรับแสงแห่งอรุณนะครับและจะบานและกลายเป็นในส่วนของการได้รับเหมือนกับแสงแห่งนิพพานนั่นเองนะครับลักษณะสิ่งหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในงานศิลปกรรมของเมืองสุโขทัยที่เป็นองค์พระเจดีย์นั้นจะมีหลากหลายทั้งในส่วนของที่เป็นเจดีย์ทรงระฆังและมีประติมากรรมปูนปั้นช้างล้อมงานมณฑปต่างๆที่มีพระพุทธรูปอยู่ภายในแต่สิ่งเหล่านั้นนะครับจะเป็นองค์รองแต่ว่าในส่วนที่มีความสำคัญสูงสุดก็คือการสร้างองค์พระเจดีย์ที่เป็นดอกบัวตูมการค้นพบลักษณะของเจดีย์ลักษณะเช่นนี้ในเมืองต่างๆเช่นเมืองชัยนาทเมืองสิงห์บุรีนะครับเมืองกำแพงเพชรก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างหนึ่งว่าศิลปกรรมของเมืองสุโขทัยนั้นก็ได้เผยแพร่นะครับส่งอิทธิพลไปในความคิดของตัวช่างนั้นๆให้ก่อเกิดสร้างรูปแบบของงานศิลปกรรมขึ้นในเมืองนั้นๆเปรียบเทียบได้กับว่าความเผยแพร่เรื่องราววัฒนธรรมของเมืองสุโขทัยก็ไปยังบ้านนั้นเมืองนั้นนั่นเองฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงถือว่าเป็นความสวยงามของความเป็นศิลปกรรมของเมืองสุโขทัย